ก็สวัสดีนะที่มีใจรักในเกมกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วครับ หลังจากห่างหายไปนาน <laughs> ได้เวลามา เข้าบ่อตกปลานะครับวันนี้ เราก็อยู่กันที่บ่อน้องเจน ที่ อำเภอนครชัยศรีวะ นครชัยศรีวะ
นครชัยศรี
<laughs> อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ก็มากับพี่แดงวีโก้เช่นเคยครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์
กำลังเตรียมอุปกรณ์
วันนี้เรามาตกอะไรกันครับ ตกปลาอะไร
เหยื่อ ดันแรงครับปลานิลครับ
ตกปลานิล
ครับ
ใช้เหยื่ออะไรนะครับ
ดันแรงครับ
เอ้ยกำลังผสมนี่ดันแรงนะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เจ้าประจำเจ้าหมาน
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
<laughs> รับรองครับมีดันเป็นโดนแน่นอนนะครับ เสร็จยัง ร้อย
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไปลง
หลังคาแหลก หลังคาแหลก
เราชมผลงานกันนะครับ นี่ แพ็คคู่วันนี้มา2คนครับ
บ่อธรรมชาติมันดีเนาะ
วันนี้เราจะมาตามหาปลานิลไซส์โบโบกันนะครับ ไซส์ ประมาณ3โลนะครับ ดูซิจะมีหรือเปล่านะครับผม ไหวปลาบึกก็มีเลย เงียบแล้ว แต่เสียบเนาะ
ครับครับครับ
<laughs> มาตกปลามากินข้าวเลย
มากินข้าวทงครับ
<laughs> เห็นเบิ่งอาหารเช้าของพี่แดงนะครับ นี่ยังไม่ได้กินข้าวมานะครับ <laughs> นี่มันปลาแดกวะ ปลาแดกนี่ยัง
แก้วบัง
เจ้าบ่อง เจ้าอ้ายวะ
ไอ้ก็ว่ามันกดแล้ว
เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับ <laughs> ได้มาแล้ว1แต้มนะครับ
ไอ้ก็ว่ามันตกกด
ไปสวยๆ
เฮ้ยแต่ว่าทายว่ามันตกกดไปแล้วสินี่ เอามา อันนี้เอามาถอดรถบานออกแล้ว เอาละไป หาอีกแล้วครับ
โอ้เบรกเนียนเบรกเนียนครับ อ้ายเกาะใส่มันหน่อยเนาะ พันอีกแล้วไอ้
ไอ้ยังวายอยู่
สามรอบสี่รอบ
เต็มที่สองใช่หรอ ตักยังไงล่ะ
ไปเลย
เต็มที่สองมาอีกแล้วครับ อ๋อใส่นี่ไหม ของไอ้ยังบ่หล่อนอยู่
โอ้ ย นี่ครับ
ของไอ้ยังบ่หล่อนเลย
ใส่ใหญ่ๆเป็น โบโบนะครับประมาณโลครับ แก้ว ปัน เฮ้ย โอ้ สวยๆครับ กับแก้มเย็นนี้
Oh my god!
<laughs>
ไอ้คือบ่ได้ วัดจักเทื่อวะ
ครับตอนนี้ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับไซส์3ที่ตามหาก็ยังไม่เจอนะครับ ได้ไซส์ประมาณ1โลนะครับผม รอลุ้นรอชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าไซส์3นะครับผม
Okay.
มาอีกแล้วนะครับลืมถ่ายนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ลืมกดถ่าย <laughs> ไซส์โลนะครับโลกว่าเลยนะครับ
โลกว่า โอ้ขี้มเป็นยังไง ปานนั้นเลยวะ
ว่าจมเลยจับว่าจมเลยไอ้
แม่นวะ
บัดลกงอกงอกเลียนซ้ายเลียนขวาน้อยๆสิ โยกแกโยกเลยเจ้ เฮ้ยหลุด <laughs> ดีนะบริตายของ ปาดครับหลุดไปแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วครับ เอ้ย อ๋อ
เอาไงที่มีอย่าง
แป๊บนึงนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาเหมือนกันเหรอ <laughs> แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ <laughs> เออ พี่แดงก็จัดแล้วครับ แพ็คคู่แพ็คคู่
โอ้ ขึ้นเปล่านี่
โอ้โหเอาขึ้นเลยวะ
คันไงไม่ต้องห่วง
เอาเดี๋ยวเราถ่ายรูปนิ่งกันแพ็คคู่กันแพ็คคู่กัน
ฮะ
เฮ้ย โอ้โหยกอย่างเดียวครับ มาแบบแพ็คคู่ครับรอบนี้
ถ่ายแบบไหน ถ่ายแบบไหน
พี่แดงเขาขึ้นครับตัวแรกใช่ไหมเนี่ย
ตัวเลขครับ
โอ้ นั่งจอบอยู่ตั้งนานครับ
เพิ่งได้ตัวแรกครับ
โชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อย ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ
มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์3ที่ตามหายังไม่เจอนะครับ อยู่ไหนไซส์3ที่ตามหาไปครับ เดี๋ยว เราต้องแพ็คคู่หน่อย
ยกห้อยพี่ก็คือ
ยกว่าคือขันยาง มา แพ็คคู่ครับนั่ง สุดยอด เห็นมาวุ้ล่ะ <laughs> ประมาณเรากินน้ำมันหรอไม่ได้กินผักเลย ไม่ได้เห็นไม่ได้ลงไม่ได้ยังเลยเก็บโยกนิดมาเดียว ตัวใหญ่ขนาด
หยุดเลย ขั้นหักเล็กน้อย เออมันคือปวดน้ำแบบนี้นะ ขั้นหักวะ เนื้อตักวะนี่ โอ้ยตัวนี้
ไอ้โหด
สีงาม
โอ้ใส่ใหญ่เบ้งๆเลยครับ สุดยอดนะครับผม สำหรับเหยื่อดันแรงวันนี้ทำงานอย่างหนักครับ6 แต้มเอาเนาะ
6 แต้ม
<laughs> แต้มใหญ่ทั้งนั้นแต่ไซส์3ยังไม่เจอนะครับไซส์3ที่ตามหายังไม่เจอครับ
ว่าท่านว่ามันดวงน้อยโพดบ่วะ
โอเคครับ
ของตัวดวงส่ำใดมึงดู
ฮะ
นี่
สับการนะ
นะ มันคือบ่ทันซั่นดึงจนจมมาหั่น
โอ้ย โอ้ สุดยอด เฮ้ยหลุด ลองบอเมาเคยด้วย ตั้งมันเปิดวันอาทิตย์วะ บอเมาบอลเข้าไป บอคุณยังกันเนี่ยบอคุณยังกันแล้วกัน หลังบ้านเกิดวันเนี่ย เอาดิ เขาเปิดเมาเนี่ยคุณ เมา บางอาทิตย์เขาจัดเมานะ ถือว่าสั่ง นี่นะครับสำหรับผลงานรวมของเราวันนี้ ประมาณนี้นะครับผม เอาแค่นี้พอนะครับ6 แต้มนะครับกับแก้มยามเย็นนะครับ เอาประมาณนี้นะครับผมไซส์มีไซส์โลเลยครับ โอเคนะครับ ก็ฝาก ผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับเหยื่อดันแรงนะครับเหยื่อตกปลาดันแรงเหยื่อตกชิ่งหลิวสปิ๋วนะครับไฮเกียรตินะครับผม แล้วก็เป็น ไส้กรอกเจ้นุ่มไส้กรอกอิสานนะครับผมฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรติดต่อให้นะครับทั้งสองผู้สนับสนุนเลยนะครับ
เนื้อแดดเดียวด้วย เนื้อแดดเดียว
ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เอ็มพีพี ฟิชชิ่ง ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>
มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังวะ